สวัสดีค่ะ ลูกเพจทุกท่านนะคะ วันนี้พบซีดีไซน์อีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะซีอยู่กันที่ Light in the Garden โรงโป๊ะนะคะมันวันนี้พามาดูผลงานติดตั้งวอลเปเปอร์และผ้าม่านค่ะ บ้านหลังนี้นะคะซีบอกเลยตกแต่งโดยแบบ luxury เนาะแบบบอกเลยว่า grand มากนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ ก็ ด้วยความที่ อันนี้เดี๋ยวซีให้ดูเฟอร์นิเจอร์ built-in อันนี้ซีไม่ได้ทำนะคะ แต่ซีเดี๋ยวอธิบายก่อนว่าคอนเซปต์การออกแบบผ้าม่านกับวอลเปเปอร์ให้เข้ากับเฟอร์นิเจอร์ของลูกค้านะคะ อันนี้ลูกค้าก็ตกแต่งให้มัน โดยใช้แบบ luxury เนาะ แล้วก็มีความ grand ของคิ้วสแตนเลสนะคะ เพราะฉะนั้น วอลเปเปอร์สไตล์ของบ้านลูกค้าโทนสีที่ใช้ก็จะเป็นสีดำกับสีทอง ดังนั้นวอลเปเปอร์ที่ใช้ก็เลยเป็นสีเทาค่ะ เป็นสีเทาอ่อน นะคะ แต่แต่แต่ไม่ ที่ทางร้านไม่ใช้สีเทาเข้มเพราะว่าด้วยความที่ทุกอย่างอ่ะมันดำมันมืดหมดแล้วเนาะ ดังนั้นเราเลยใช้สีเทาอ่อนนะคะ แล้วก็ผ้าม่านนะคะ ก็จะเป็นผ้าม่านสีเทาเข้มค่ะ ตัว texture ของ wallpaper นะคะ ก็จะเป็นลักษณะเอ่อเป็นลายผ้าค่ะ มี texture ทำให้บ้านนะคะ ดูอบอุ่นแล้วก็ดูแบบดู cozy มากยิ่งขึ้นนะคะ อย่างนี้ก็จะเป็นสีสีเทาเข้มค่ะ นะคะอันนี้เป็นสีเทาเข้ม ซีเล่าให้ฟังก่อนว่าคุณสมบัติของผ้าที่ลูกค้าเลือกเนี่ย อันนี้เป็นผ้า Pasaya นะคะ อย่างที่ซีเคยพูดในหลายๆไลฟ์ให้ฟังนะคะว่าผ้า Pasaya เป็นผ้าที่ไม่มีสารก่อมะเร็งหรือฟอร์มาลดีไฮด์เลยนะคะทำให้ เอ่อเขาเคลมมาเลยว่าแบบเออจะปลอดภัยนะคะ จากอย่างอย่างพวกเด็กบ้านที่มีเด็กแล้วก็คนคนแก่เนาะหรือว่าตัวเราเองนะคะ ก็จะปลอดภัยจากสารพวกนี้แน่นอนค่ะ อ่าเดี๋ยวซีจะปล่อยลอนให้ดูนะคะ บอกเลยว่าผ้า Pasaya เป็นเป็นแบรนด์ที่คุณภาพของผ้าเขาว่าดีมากๆ ด้วยความที่ตัวเขาอะค่ะเอ่อตัวแบรนด์นะคะเขามีการควบคุมคุณภาพเนาะทำให้ผ้ามีน้ำหนักแล้วก็การทอด้วยความที่แน่นนะคะทำให้ผ้าดูสวยงามมากเลย อย่างนี้ค่ะเดี๋ยวซีลองรูดปิดให้ดูเนาะ อันนี้นะคะซีใส่ตัวตัวล็อกระยะนะคะทำให้ ผ้าม่านเวลาเราดึงมามันลอนมันจะตามตามตามกันมานะคะในสำหรับม่านตาไก่เนาะ ทำให้ออกงานออกมาสวยดูดีลูกค้าไม่ต้องมานั่งจัดลอนให้เสียเวลาค่ะ ลอนก็จะออกมาสวยแบบนี้เลย นะคะ ลองดูใกล้ๆกัน ลอนมีความเป็นแบบทิ้งตัวสวยแล้วก็ลอนเป็นลอนนะคะ texture ผ้าก็จะเป็นเส้นๆด้ายทอค่ะคล้ายๆเส้นไหมเนาะ ก็เลยเราออกแบบเดี๋ยวเดี๋ยวซีลองมาดูมุมนี้นะคะให้เห็นทั้ง built-in แล้วก็ตัวผ้าม่านนะคะว่ามีความเข้ากันนะคะ ของทั้งสี built-in แล้วก็สีผ้าม่านค่ะ อย่างที่ซีบอกหลายในหลายคลิปนะคะบ้านผ้าม่านลูกค้าที่ทำผ้าม่านกับร้านซีดีไซน์นะคะผ้าจะจะสวยตั้งแต่วันแรกที่แขวนเลยนะคะ อย่างอันนี้อ่าซีรูดปิดรูดเปิด ผ้าม่านทิ้งตัว จัดลอนของมันเองโดยที่เราไม่ต้องมานั่งจัดนะคะ อ่าต่อไปเดี๋ยวเรามาดูตรงโต๊ะทานข้าวกันค่ะ โต๊ะทานข้าวกันนะคะ อันนี้บอกเลยว่างานบ้านหลังนี้ grand มากลูกค้าใส่ใจรายละเอียดทั้งโต๊ะโต๊ะทานข้าวนะคะก็มีความ luxury โคมไฟอีกเน้นงานดำทองงานสวยมากซีบอกเลยงาน grand สุดๆนะคะ เดี๋ยวซีให้ดูมุมกว้างค่ะว่าผ้าม่านที่ซีออกแบบให้เข้ากับตัว built-in น่ะเข้ากันไหม นะคะ ก็ยังคงคอนเซปต์สีดำทองนะคะแต่ไอ้ครั้นว่าเราจะเลือกสีดำมันก็จะแบบมันก็ยังจะดูแปลกๆเนาะก็เลือกสีให้มันออกเทาเข้มนะคะโดยใช้ texture ผ้าเพื่อเพื่อลดความความแข็งของตัว ตัวสีดำลงไปได้บ้างนะคะ อ่าเดี๋ยวซี ซูมเข้าไปใกล้ๆเนาะ วอลเปเปอร์ก็เป็น texture ผ้าแบบนี้เลยค่ะ อ่า อันนี้เดี๋ยวซีให้ดูตอนติดวอลเปเปอร์ในปลั๊กนะคะ คือเก็บงานดีมากเนาะ งานวอลเปเปอร์นะคะ แทบจะไม่เห็นวอลเปเปอร์ลายเนี้ยสวยมาก แทบแบบไม่มีไม่มีรอยต่อเลยนะคะ เดี๋ยวซี แผ่นแผ่นรอบๆให้อีกรอบหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ แผ่นให้ดูรอบๆบ้านค่ะ โคมไฟบ้านหลังนี้สวยมากซีบอกเลยแล้วราคาไม่แพงด้วย ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูห้องทำงานกันค่ะ อันนี้อย่างที่ซีโพสให้ ลูกค้าได้ดูกันตอนแรกนะคะ ก็คือ ลูกค้าติดวอลเปเปอร์ทั้งหลังเลย เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นห้องทำงานค่ะ นี่เป็นห้องทำงานนะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกับชั้นล่างทั้งหมดค่ะ อ่า ต่อไปเดี๋ยวเรา ขึ้นไปดูข้างบนกันค่ะ อ่า ข้างบนนะคะ โถงบันไดก็ จัดอลังการนะคะ พื้นแดนฟ้าเลยค่ะ อลังการดาวล้านดวงไปเลย แล้วก็ผู้ใส่ลวดที่เราใช้นะคะ ก็จะเป็นงานเกรดพรีเมียมค่ะ มีความ เส้นผมตรงนี้นะคะ ก็มีความหนานะคะ และละเอียดมากเลยค่ะ สวยงามตัวนี้ค่ะ แถมโถงบันไดตรงนี้นะคะ ลูกค้าที่ติดโถงบันไดนะคะ ทางอันนี้ไม่เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มนะคะ ของเราอ่ะใช้ตะขอคริสตัลเลยนะคะ เพื่อให้สมฐานะของโถงบันไดเนาะ โถงบันไดโถงบันไดนะคะ อย่างที่บอกก็คือว่าอย่างอันเนี้ยเป็นหน้าต่างบานเล็กค่ะ เป็นหน้าต่างบานเล็กมาก จะเห็นว่าหน้าต่างจริงๆอ่ะมันมีอยู่แค่นี้เอง แค่นี้เอง จริงๆหน้าต่างบานเนี่ย อ่า ทีเนี้ยถ้าเราอ่ะ ติดเป็นผ้าม่านเล็กๆ มันก็เหมือนเป็นแบบ เออแค่ป้องกันแสงแดด แต่ถ้าเราตกแต่งโถงบันไดให้ดูอลังการ มันไม่ใช่เพื่อแค่แค่ป้องกันแสงแดด แต่มันคือ อ่า อะไรอะการตกแต่งโถงบันไดให้ดูสวยงามนะคะ ถือว่าเป็นโถงโชว์ผนังตกแต่งได้เลยของที่บ้านนะคะ เป็นไฮไลท์ของบ้านได้เลย ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูห้องนอนใหญ่ค่ะ ห้องนอนใหญ่ก็ตกแต่งสไตล์เดียวกับ ข้างล่างค่ะ ก็เป็นสีเดียวกัน ผ้าม่าน Pasaya เหมือนเดิมนะคะ ผ้าตัวนี้จริงๆมีหลายสีมากเลย เดี๋ยวเราไปดูสองอีกสองห้องนอนจะเป็นอีกสีหนึ่งค่ะ อันนี้เป็นห้องเด็กผู้ชายนะคะ ก็จะเป็น ผ้า Pasaya เช่นเดียวกันค่ะ แต่เป็นสีเขียวมิ้นท์ สีนี้สีพาสเทลค่ะ สีนี้สวยมากเลย นะคะ ลูกค้าบอกเลยลูกค้าชอบมาก เดี๋ยวซีรวบผ้าม่านให้ดู อันนี้เวลาเราดึงเปิดปิดเนาะ ลอนก็จะตามมา อย่างที่บอกกัน เดี๋ยวซีเปิดปิดให้ดู ลอนตามกันมาสวยงามค่ะ โดยที่ ลูกค้าไม่ต้องจัดอะไรแล้วนะคะ สีรวบให้ดู ผู้ใส่รวบที่เราแถมให้ลูกค้าก็จัดกันให้มันเข้าเซตกับตัวผ้าม่านนะคะ อันนี้เป็นห้องเด็กผู้ชายค่ะ สไตล์การตกแต่งก็จะเป็น สีฟ้า นะคะ ผ้าม่านก็เลือกให้มัน drop หน่อยค่ะ ส่วนวอลเปเปอร์ที่ใช้นะคะ ก็จะเป็น glitter ค่ะ จะเป็นสีฟ้าเหมือนกันนะคะ สีในรูปอาจจะเห็นเป็นสีแบบอมเทาๆเนาะ แต่อันนี้เป็นสีฟ้านะคะ เป็นสีฟ้าแล้วมี glitter วิ้งวิ้งนะคะ texture ก็จะออก ออกแนวผ้าๆค่ะ งานวอลเปเปอร์จะให้เรื่อง texture สัมผัสอะไรอย่างเงี้ยทำให้ดู ดูดูดีมากยิ่งขึ้นนะคะ อ่า อันนี้ซีแปนรอบห้องนะคะ ต่อไปเป็นห้องอีกห้องนึงค่ะ เปลี่ยนอารมณ์กันเลย อันนี้เป็นห้องสีชมพูค่ะ วอลเปเปอร์ก็เช่นเดียวกันนะคะ วอลเปเปอร์ด้วยความที่ เฟอร์นิเจอร์ built-in อะมาก่อน แล้วเสียก็ต้องออกแบบให้เข้ากับ built-in เนาะ เราก็เลยเลือก วอลเปเปอร์เป็นสีชมพูค่ะ แต่เป็นสีชมพูอ่อนนะคะ ไม่ได้จี๊ดจ๊าดเหมือน built-in เนาะ แล้วก็ผ้าม่านก็เป็นผ้าผ้า Pasaya เช่นเดียวกันค่ะ เป็นผ้าสีออกน้ำตาล น้ำตาลอมแดงๆนิดๆเนาะ ผู้ใส่รูปก็สี สีครีมนะคะ อ่า เดี๋ยวซีแปนรอบบ้านให้ดูนะคะ เออ อันเนี้ยก็เป็นรางไทเทเนียมอีกเช่นเดียวกันนะคะ หัวจะเป็นหัว หัวตะกร้อค่ะ งานนี้ก็มีความแข็งแรงอยู่แล้ว หลายๆคลิป ส่วนใหญ่ลูกค้าร้านซีดีไซน์ก็จะใช้รางไทเทเนียมเนี่ยค่ะ อ่า เดี๋ยวเรา มา สิ้นสุดกันที่โถงบันไดดีกว่าเนาะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ชอบงาน grand grand งานที่มีความหรูหราและดูแตกต่างจากทั่วๆไปเนาะก็สามารถติดต่อทางร้านเรามาได้นะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ยังไงซีฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วฝากติดตามผลงานของทางเพจด้วยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ